โอ้ถือน้ำลายเจ้
โธ่ อยู่ว่าซั่น
อืม
อ่า
แล้วก็มีเท่านี้เนาะมา YouTube ก็ได้
ครับผม
อ่า
บ่มีผู้อื่นมา
อืม
อืม
แต่งวดก่อนพวกนี้บ่มีงวดบ่หัน
อ่า
โอ้เอา เพิ่นถือ เพิ่นเห็นจังไดพ่อ
อย่างนี้ใน YouTube
โอ
เขาเว้า
้
เออ ในโชคน้ำเจ้ โอ้ก็โทรมาหาอยู่ พี่น้องเอ้ยมาตามให้คือเก่า
จังได้ฝันเห็นกุดเกี่ยวไป
เออ
เออ
ก็สิว่าจะเป็นแต่หกก็บ่คิดว่าบันไดมันบ่มีครูมันมีขี้
โอ
เออ้
มันก็มี3ขั้น5ขั้น7ขั้น
เออ อ่า
เออ เขาบอกอยู่นี่ล่ะพ่อว่าบันไดมันบ่มีคู่เด้อมันมีขี้
แม่นไปเอาหกมาใส่ล่ะว่ามันเกี่ยวนะ
เออ
โอ
มันเกี่ยว้นะมันเกี่ยวเป็น3ซั่นจ้ะ
เออ เออ
มันบ่เกี่ยวเป็นหก
เออ
โอ้ย
เออ
อืม อ่า
มาตามต่อ
ครับผม
เนาะ1 ธันวา
ครับผม
1 ธันวา
เนาะเนาะ ครับผม
เอาตามฝันเด้อ
ครับอืมอ่า
อ่า
ฝันไม่ได้ขับรถอีกแล้วล่ะ
อ้าวบาดนี่
อืม
เอาบ่ได้
เอา
ขับรถอีกแล้วครับอยู่ซี่ผม แม่นนี่ขับรถนี่ อืม
เออขั้นใดอีกแล้วพ่อ
ขับย่ำไหนมันก็ออกย่ำนั่นล่ะ
โอ้
ครับย่ำใดออกย่ำนั่น
แม่น ออกตัวไหนล่ะมันสิออกได้อยู่บ่อัน78เนี่ย
โอ้ ตัว
โอ้ขับคันนี้บ่พ่อ
เอา
ขับคันไหนก็สร้าง
โอ้
งวดมันออก78นั่น
อืม
ก็บ่มันรถเจ้าของเนี่ยเป็นขับรถ
โอ
อ่า
้
งวดออก87
อืม
ก็บ่มันรถเจ้าของ
โอ้
อ่า
อืม
มันบางงวดสองงวด
วันนี้ก็บ่มันรถเจ้าของ
เออ
ขับอีกแล้ว
ไปขนของว่าซั่น
อื
โอ
ม้
ขนของก็จักว่าอยู่ไสจักเฮียนผู้ใด
อืม
อืม
มาแล้วว่าผัวกับเมียละ ยืนเถียงกันอยู่ เมียละ ทืบ ตีนใส่หัวจุดจุดจุด
โอ้
อืม
ศูนย์แห้งเตะ
เป็นแบบนี้กูสิอยู่บ่ได้เอาเฝ้าขนของเฝ้าไปว่าซั่นว่า
เออ
<laughs>
ไปละศูนย์เกิดมาถึงได้ ปลาถุงเฮียติโอ้ย
อ
โอื้
ม
เห็นหมดอรวด
เห็นด้านหลัง
อ่า
เออ
คำเห็นด้านหน้ามันก็จะเห็นได้ฝันเนาะ
เออ
อ่า
โอ้ยเนาะว่าสั่นแนวนี้ว่าสั่นงวกหน้านี้แล้ว
เออ
อืม
ไปไปไปเฝ้าไป
เออ
พอท่านได้ขึ้นฮอดรถซ้ำสวดของเมียขึ้น
โน
เอา
อืม
มันสิกล้าออกอีกอยู่บ่78 87นี่
โอ้โท
อืม
มันบาดทีละงวดท่านได้เตะ
เออ
ออกยังไงถึงยังนั้นเรียนบ่พอเรียกตัวนี้
แม่น
อื
อืม
ม
ก็ย้อนบ่ถือก็ย้อนว่าขับรถผู้อื่นนั่นล่ะมัน
อ่า
อืม
บ่ออกรถเจ้าของ
เออ
ว่าไงครับเห็นแมวก็ขับรถเจ้าของ
เออ
อ่า
บ่แม่นรถเจ้าของ
เออ
ก็จะบ่ถือหลาย
ครับ
เอออูแมวเตี้ย
แม่น
อืม
ว่าจังได๋ไปผิดกันเนี่ยตื่นยืนทืบผัวใส่
อืม
เล็กน้อยพอประมาณ20อายุ
โอ้
ขาวจูนพูน
อ่า
อืม
ศีลเฮียมันเห็นเบิดนั่นแหล้ว
เออ
ขามันน่ะ
เออ
เออ
อวย บ่นุ่งกางเกงในเนาะ
เอออืมแล้วมันทั้งนานนะมันจังที่พ่อ
ไว้
<laughs>
ก็บ่อยากเห็นดอกแต่ปานนั้นยังล้มอยู่น่ะ
เออ
ล้ม
โอ้
เจ็บอยู่นี่ที่ไปฉีดยาอยู่มื้อแลง
โอ้ มันครับฝันทันทีบ่ได้ติ
ไว้บ่ได้แล้วบ่มีแนวดีดิ
โอ
โอ้ฝันเห็นจังสิที่พอ
้
แม่น
อืม
โอ้โหว่ามัน
ว่ามันสิมีโชคบ่แม่นเด้บ่ติ
แม่นระวังจะมีข้อเล็กน้อย
ได้โชค โอ
เออ้
ห่วยว่ามันอาหารตาเลย
แต่ว่าขนาดบ่เห็นนี่น่ะ
เออ
เออ
อืม
อืม
เอาแล้ว78อ๋อ87
โอ้
อ่า
อ่า ตัวเดียวเลย
บ่
โอ้ติยังมีอีกบ่พ่อ
มีอีกตัว
เออเอาซั่นอ่า
เออ
สิบ่เอาสิมันผิดกันมันสิเป็นหยัง
เออ
เออมันสูญหายตึบๆดิติ
อืม
อืม
8780
โอ้มันศูนย์ให้นี่80พร้อม
แม่น
อืม
ห่วย
อืม
บ่เพิ่น เคยเห็นอ่ะนะมันบ่ลงสินี่มันเห็นขา
เออ
อืม
เอา280ไปเลย
โอ้ อืม280
อืม
มีเท่านั้น
อ้าว อืม
อืม
ตีผิดกับผิด
เออ
มามันเถียงกันผัวกับเมียมันก็สองคนแต่กัน เหลียวเห็นมันยืนถืบขานี่มันที่เป็นสองนี่ขามีแค่สองขา
อืม
มันบ่มีสามดอก
ตอนที่มันหลุดมันก้มลงบ่พอ
อืม
ผิดกันมันเถียงกันมันบ่หัวซ่าฮอดสินมาสั่น
โอ้ยางเลย
หมอมันอยู่ของเก่าหั่นล่ะแต่มันหลุด้ลง
โอ โอ้
เห็นขาขาวรวงสวงอยู่คันมันอวยหน้ามาโอ้ยมันจะเป็นยังไงผู้เจ้าของ
เออ
ขนาดอวยหลังให้ยังไม่ช่วยสั่น
อืม เออ
อืม
โอ้พอกันเลยว่ามันสองคน
เอา
อืมมันสองคนผิดกัน
ฮะ ผัวกับเมียนั่นล่ะ
หัวกับเนี่ย
เออ
อยู่ท้ายรถ
อืม
อยู่ทั้งที่ขนของขึ้น
เออเออ
ผิดกันเลี้ยงของเนี่ยจะมันอีหยังจำบ่ได้ เรียกเอาของสิไปเอาของน้ำเปล่า
อืม ครับ ครับอืม
นี่เท่านั้น บ่แปลเลย
เออบ่ต้องแปลยากกันวะ
เอา หมายเลขรถ
อื ม สองตัวก็มาได้รถเลย อืม
มันสิเวียนมาออกจากมันออกจังไดล่ะ
เออ
ก็ได้จังสั้นก็ว่างสั้น
อืม
ฝันยามไหนมันออกยามนั้น
โอ้
ที่ตัวตัวไหนนะ
ฮะ สี่ตัวมัน
ทะเบียนรถไม่มีตัวไหนนะพ่อ
ทะเบียนรถสี่ตัว
2787
เออ 787 โอ
บ่มีหมองไปดอก
เออ้ 2787เอาเลขขาดตัวนี้
อืม
แม่น
อืม อืม เป็นทะเบียนรถเป็นเลขขาบ
อืม
อืม
คันมัน สิเป็น78หรือ87มันก็ต้องมี2
เออ
เพราะว่ามันยืนอยู่
อืม
ยืนผิดกัน
เออมันยืนผิดกันอยู่ติ
อืม
อืม
ตัวไปกังวลโพดบางขณะไปกังวลเรื่องอัน ไป ยังก่อนไปปิ้งย่างไก่อยู่โบสถ์
อืม
เออ อืม ไปตี
ผู้ชายสองคน
เออไปตีน้ำมันไปกังวลน้ำปิ่งไก่
แม่น
อืม
บ้าก็คิดอยู่ บันไดนี่มันบ่คู่
อืม
แต่มันโค้งนี่สิมันก็
อ่า
มันต้องสิเป็น6สิตีใส่ตา6
เออ
อืม
บ่คิดว่ามันโค้งมันเป็นเลข3มันก็โค้ง
เออ
เอ้ย
โอ้เนาะอืมแต่ว่าถือวัดคันมันเอาสามใส่
มันขี้ลาย แม่น
อืมมันมีสามคัน
กุฏิเนี่ยจะต้องเป็น 7แน่นอน
ห้าคันเจ็ดคัน เออ โอ้ อืม
อืม
FC ครับผมงวดนี้ให้มาสองหาง
บ่เอาไปหลาย
สามตัวบนสองตัวล่างแค่นั้น
แม่น
อืม
อืม มันถีมาอีกบัวพอว่า87นี่มันถีมารอบสามรอบสี่มาบ่
มันได้จังซั่นเด้
ว่าเที่ยที่ห้าแหละ
ซื้อเท่านั้นสิซื้อ
เออ
87กับ80เท่านั้น
โอ้สองตัวนี่
แม่น
อ๋อก็ที่เอาแค่สองหางแค่นี้
แม่น
อืม
อืม
แต่ว่าสองนี่จับใส่ให้ซื้อ
อืม
เอาสองคนนี้
ๆเออสองคนมันเถียงกันอยู่ดี
อื
แม่น
ม
อืม
มันสิเป็นอยู่บ่28มันบ่เป็นดอก
อ
เออื
ม อืม
เอา พิจารณาไว้ครับ FC ครับผม
บ่คืองวดก่อนเนี่ยงวดก่อนมัน แมวเต้นขึ้นใส่มือใหญ่โลด
มา
เออ
โอมขึ้นทั้งรถว้าย
อื
อันนี้ก็ขนของขึ้นรถเล่น
ม
ขนของขึ้นรถไปไม่หนีแบบเนี่ยว่าบ่สูว่าซั่น
นี่ก็ได้
อืม
เออ
กำลังสิขึ้นรถงอกไปถีดกันอยู่เขาถีดกัน
เออ
นะ
บ่ฮอดสิ่ง
เออ
โอ้
กางเกงในบ่ลงบัด
โอ
เออ้ โอ้
เป็นยังไง
แต่มัน ผู้ชายมันอวยหน้ามาหาเฮาแต่ผู้หญิงมันอวยหน้าไปหาผัวน่ะ
เออแห่งว่าผู้ยิ่งนี่หันหลังให้เฮา
นะ อื
แม่น
ม
อืม
มัน
อ่ะครับผม
ของมันต้องอยู่คนเดียว
ครับ
หลักร้อยคนละสองนี่
เออ
ที่ครับผม
อ่าโศกโศกมันมันครับ
อ
FC ครับผืม
ม
จะไปตีแปรไปหลายมันบ่ถือ
เออ
อืม